มันหายไปไหน
อ๋อโจคิดว่าเมาแบบรถหายกลับบ้านไปไม่รู้รถอยู่ไหน
ใช่เมาไม่รู้เรื่องเลย
อ๋อพอได้ของก็กลับเข้าห้องเข้าบ้านเล่นบนบ้านหลับยาวซึ่ง
เขาจะไปแจ้งความ เขาจะไปแจ้งความแล้วว่ารถหาย
เออ อ๋อ
ถึงถ้าไปแจ้งความแล้วผมขับรถนั่งอยู่โจว่าใครซวย
อ่า
ผมว่าใครซวยใช่ป่ะ
ใช่ใช่ใช่
ผมก็เลยบอกเด็กกวศนั่นนะที่เรียนมาช่างว่า ไอ้ บ้าเอ้ยมึงเดี๋ยวเจอไอ้โจตบแม่งโยนจับโยนบ่อเผาเลยบ่อน้ำที่มีช่างนะให้มันหายเมาเมื่อกี้
อ่า ตอนที่ตอนอยู่เพาะช่างนี่วิชาแป๊ะกันเยอะกันเหรอ
มี
กับปวสพอๆกันเลยไหมครับ
มีก็มีปากปลายนะ
มีป่าปลาย
อ๋อแต่ว่าติดมาตั้งแต่ปวชอยู่เลยอะ
ใช่แล้วโกรู้ไหมมันมาสภาพไหนเวลามันมาวันที่3ถ้าเป็นผีก็ขอเผากันแล้ว
คือแบบ มาหลอนมาเลยแบบปุ๊บ
เฮ้ย
รถหาย
กินยาแก้ไอเปล่า อะไรยัง มันแบบมึงไอ้เหี้ยทำเรื่องอะไรมึงรู้เปล่ามึงทำเรื่องอะไรมึงรู้เปล่า
เออ
กูนึกว่ามึงตายไปนั้นแล้วมึงไปไหนมารอมันมาแล้ว มึงอะไรโอ้กูได้ไปทั้งบิ๊กเลยเหี้ยลืมไปสิ้นเลยเดินออกทางวัด
อ๋อได้บิ๊กเสร็จกลับไปเลย
เดินออกทางหลังวัดไปเดินเลยนะ
คือตอนแรกอ่ะนี่กับโจ้คือกะว่าไปเอาวาแล้วไปเล่นด้วยกัน
ผมไม่เล่น
ไม่เล่น
ผมไม่เป็นเพื่อน
อ๋อนิดไม่เล่นไม่เล่นแปะ
เลิกแล้วผมเลิก
นิดเขา
อ๋
แล้วกินยาแก้ไอ
สายยาแก้ไอ
อ กินยาก็ไออย่างเดียว
ใช่
ผมอะสาย
สอยสอยอะไรเล่นอยู่
แป๊ะ
ผมห้ามมันแล้วว่าอย่าเลยเพื่อนกูเก่าปวชเท่านั้นมาแล้วห้ามไม่ฟังมันบอกโอ้ยเพื่อนกัน
เออเออเออ
คนความที่มันเล่าหรือไม่ได้สงสารโกเพื่อนเพื่อนเพื่อนน้ำหูน้ำมูกน้ำตาไหลแล้ว
เออ
แต่เพื่อนมึงก็ชั่วจัดได้ก่อแม่งก็เดินทะลุหลังไปเลยโก
ทะลุ ออกกลับบ้านคือน้องสอย
แล้วผมก็กลัวผีอ่ะ ผมเจอมันคำแรกวันที่ถามผมถามมึงรู้ไหมกูกลัวเลยกูรู้กูกลัวผีเหี้ยมึงอยากกินกี่ขวดไปดิกูเลี้ยงเองทำดีผมเลยนะอย่าเลี้ยงยังไง
อ๋อ
ผมบอกไอ้เหี้ยแม่งผีก็ดูไอ้เหี้ยวัดสะเกตมึงเอากูไป โอ้โหมากอ่ะ
ไอ้รอยาวๆไปเลย
แล้วถ้าเกิดว่าไปแจ้งตำรวจว่ารถหายไปแล้วนะแล้วผมซวยผมขี่อยู่ใช่ปะ
จริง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 
นะ โจบอกสุดซึ้ง
ชั่วโมงไม่คิดอะไรเลยเมาอย่างเดียว
พอได้มาแบบไอ้นี่เลยอยากจะกลับห้องให้ไวที่สุดอยากมีโลกส่วนตัว
โอ้ แล้วกับคนอื่นมันไม่ไปโจ
อ๋อไปกันนิด
มันไม่ไปมันไม่ไปกับคนอื่นมันไม่ไปมันไม่เอามันบอกไอ้เหี้ยเดี๋ยวแม่งทิ้งกูแน่ไอ้นี่ไม่ทิ้ง
แล้ว ตี ตีกันนิดมากตอนเรียนเพาะช่าง
อ่า
ไอ้นี่ไม่ทิ้ง
เพราะว่าเป็นเพื่อนคนแรกเลยที่เจอกัน
อ๋อเป็นเข้ามาใหม่ๆก็เจอกันเลย
เราจับ ใช่ จับเป็น buddy เลย
แล้วแบบ buddy พอรับน้องอีกห้อง
ใช่ แล้วมันก็เสือกหนีพอหนี
ยาว
buddy หนีผมตายดิโกนึกออกไหม
เออเออ
แม่งมึงจะทิ้งกูกี่รอบผมถามมึงจะทิ้งกูกี่รอบไปรับน้องก็ทิ้งเข้าไปในวัดก็ทิ้ง
แล้วตอนไม่ทิ้งเลยไม่เอาแล้ว
ไม่เอาเลยกลัวเลยเข้าไปในวัด
ไอ้ทีนี้ก็รอด้วยกัน
เป็นคนอื่น
เลิกเลยแล้วก็เลิก
โกจะรอแล้ว
เลิกเลิกของเลยเหรอ
เลิกเลยอันนี้บอกเลิกเถอะก็เลิกเลย
เลิกเลย
อ๋อวันนั้นได้มาหนึ่งแปะไอ้หนึ่งบิ๊กก็คือ หมดอะไรก็เลิกอ๋อไม่งั้นแบบมันยาวอะนะ
ผมก็เลิกเลย ผมเลิกเลยแบบมันผมว่า คือผมว่าไม่รู้จะห้ามเพื่อนยังไงคือหลายคนที่ไปถึงพ่อช่างแล้วก็ยังอยากมีวิชาแพ้ติดมาด้วย คือเราก็เห็นแล้วหลายคนที่ติดแพ้ถึงตรงนั้นแล้วมันก็ไม่ตายก็ไม่เรียนต่อติดคุก
เออใช่แล้วส่วนใหญ่ตอนนั้นแม่งก็แบบน็อกตายเยอะนะ
ใช่ครับใช่
สนามไออนุสาวรีย์นี่ก็มีเนี่ยไปปูไปตายในห้องน้ำ
เยอะเยอะ
ห้องน้ำอนุสาวรีย์ชัย
ใช่
ผมว่าอาบน้ำอยู่อะแก้ผ้าอาบน้ำอยู่ไอออนนะเด็กก็ติดนะวิ่งเข้ามาเลยนะให้จับเส้นให้อะนะแล้ว
ผู้หญิงนะ
หญิง
ก็สอยเหรอ
ให้กรีด
ชี
ฉีดเลยอะนะ
ไอ้พวกนี้กรีดเลยผมบอกไอ้เหี้ยมึงวิ่งรีบวิ่งออกจากห้องน้ำเลยนะเพื่อนเดี๋ยวคนอื่นเขาหาว่ากูทำอะไร มันวิ่งเข้าไปมันไม่ไว้ใจมันรู้ว่าผมช่วยมันได้
เออ
แต่เพื่อนคนอื่นเนี่ยเขาจะคิดเรื่องนั้นไหม
เออ
ผมบอกโอ้ยตายแล้วตายแล้ว
สนุกตอนเรียนเพาะช่างสนุก
ไอ้แล้วเห็นมีโจกับนิดเคยบอกว่าเพาะช่างนี่ยังมีเรื่องผีๆด้วยกันเหรอเพราะโรงเรียนมันเก่าแก่มากเลยเนาะ
มี เขา
มีครับมี
เออ มันไอ้ที่จริงอะเขาก็เป็นรุ่นเดียวกับพวกเรานี่แหละแต่เราอะดันไปเข้าทีหลังเขา
อ่า
คือมันมีอะไรเตือนมาหลายทีแล้วในโรงอาหารนะ
อ่า
เก่ามากอะไรมากใช่ป่ะตั้งแต่สมัยอะไรนะโจสงครามโลก
สงครามโลกครั้งที่สองครับ
ตึกที่มองจากถนนใหญ่เข้าไปก็คือตึกดั้งเดิมเลยใช่ไหมครับ
ครับ
ด้านหลังองค์พ่อแล้วจะมีตึกหนึ่งอ่ะใกล้ๆถนนใหญ่อ่ะนั่นคือตึกดั้งเดิมเลย
นั้นดั้งเดิมเดิมเดิม ดั้งเดิมข้างหลังข้างหลังนั้นเขาเริ่มบูรณะแล้วแต่ข้างหน้าเนี่ยดั้งเดิม
อ๋อนี่คือหลังแรกของโรงเรียนเลยอะนะ
ใช่ แล้วทีเนี้ย ในนั้นนะเขาห้ามลบหลู่ห้ามเยี่ยวห้ามบ้วนน้ำลายห้ามอะไรไม่เป็นที่
หมายถึงว่าไปเยี่ยวไม่ใช่ห้องน้ำตามผนังตาม่อะไรเงี้ย
ใช ใช่
ห้ามเลยในโรงเรียนนะนะ
อีลงว่าถั่วไม่ได้เลยครับ มันมีรุ่นพี่ อันนั้นเขาเรียนผู้จรมา แล้วเขาก็มาเข้าที่นั่น
อ่า
แล้วไม่รู้พวกเขาพวกเด็กปีป่าเก่านะพวกตะองตะองอะไรพวกนั้นนะ ว่า ตะตรงตะตังอะไรพวกนั้นนะเขาไม่รู้ไปทำอะไรในโรงอาหาร จนเสียงวิบวับวิ่งกระโดดกำแพงอะกำแพงโรงเรียนนะสูงนะหลังโจดูกระโดดพ้น
กำแพงข้างๆข้างหน้านะ
ข้างหน้านั่นนะโดดพ้นเลยโอ้โห
เออ
แต่อย่างนั้นมาโรงเรียนไม่ได้ดอกหัวโขนเลยอ่ะ
หัวโกนเลย
ใช่เราคุยไม่รู้เรื่องเป็นพักใหญ่อ่ะ
แล้วก็หายไปเลยไม่มาเรียน
หายไปเลยอ่ะ หายไปเลยไม่มาเรียนอีกเลยหายไปเลยนะ
ใช่
หายไปจาก
พอไปเยี่ยวไปทำอะไรแถวโรงอาหารน่านะ
ไม่รู้เห็นพวกนั้นว่าไม่รู้ไปขโมยของกินหรือกล้วยหรืออะไรมาในโรงอาหารเห็นเขาว่าเจอชุดเขียวสบายตานีหรือว่าอะไรก็ไม่รู้
อ๋อ
นั่นแหละที่เขาเล่ากันแต่พวกผมก็ไม่รู้ไม่ได้เจอแต่จ่า
อ่า เพราะนี้ตอนนั้นโรงเรียนเข้ากี่โมงนะบ่ายสาม
บ่ายสาม
เลิก
ทุ่ม 20
ทุ่ม 20อ๋อ
ก็คือบางทีพวกเราก็ไต่ไม้ทำนู่นทำนี่อยู่ทีนี้เราเจอกันกับตัวเลย
คือ
เสียงดนตรีไทยเสียงมาโหรีมาเลย
อ๋อเป็นเพลงไทยละนาดเลยวะน่านะ
ใช่เลยก็ เดี๋ยวนะ เราวันนี้อุ้ย เด็กอะไรนะโจสวนกุหลาบ
สวนกุหลาบ
อ๋อเพื่อนบอกสวนกุหลาบ
สวนกุหลาบมันซ้อมดนตรีไทยขาย
มันซ้อมดนตรี
นี่
กัน
อ่า
แล้วก็บอกว่าเงียบอีกก็ได้ยินอีก
เงียบไปพักหนึ่ง ไอ้เหี้ยเอ้ยสวนกุหลาบเหี้ยอะไรป่านนี้มันจะ2 ทุ่มแล้วเด็กมันกลับบ้านนอนกินนมแม่แล้วพรุ่งนี้มันจะไปโรงเรียนแล้ว
เออ
เรื่องเสียงนั้นมันมาจากไหน
ครับ
ฝั่งที่พอผมกับผมฝั่งนู้นเราจะเป็นตึก หัตถศิลป์
อ๋อ
หัตถศิลป์ประติมากรรมไทย
ช่างไม้ที่เรียนตึกล่างหรือตึกข้างๆข้างในพอเข้าไปมันจะมีโรงอาหารด้วยอ่ะตอนทะลุเข้าไป
ตึก ใช่ตึกข้างหลัง
ใช่
ตึกโรงอาหารแล้วแหละต้องติดกับโรงอาหารแล้ว
ติดโรงอาหารนั่นคือตึกของช่างไม้
ใช่ ใช่ทีเนี้ยมันก็ เหมือนประมาณว่า ฝั่งนั้นนะมันจะเป็นสามแผนกนะหัตถศิลป์
อ่า
ประติมากรรมไทยจิตรกรรมไทยนะโจนะ
ก็คิดว่ามันมีเรียนรำกันเปล่าอะไรเงี้ย
ตรงนั้นมันมีห้องดนตรีไทยนะ
มันมีห้องดนตรีไทยด้วยตรงนั้น
อ๋อมีห้องดนตรีไทยด้วย
ใช่แล้วไม่มีห้องอนาโตมี
อ๋อแล้วมีห้องอาตาโนมีด้วย
ใช่แล้วเสียงนั้นมันจะมาจากไหนเสียงที่มันมาชัดสุดมันจะมาคือแผนกของ
อ่ะแล้วห้องดนตรีไทยแต่มันไม่มีวิชาดนตรีใช่ไหมโรงเรียนเพาะช่างมีอ่ะ
มี มี
อ๋อ
แต่ทีนี้มันดังมาได้ไง
มันไม่มีใครซ้อมแล้ว
มันไม่มีใครซ้อมแล้วมันมีแต่พวกเราอยู่แล้วคนอื่นเขาไปหมดแล้วนั่นแล้วทำไมคนอื่น6 โมง
อ๋อ อ๋อกำลังเจียไม้กันใส่กันอยู่เลย
6 โมงเย็นมันก็ไปกันแล้ว5 โมงมันก็ไปกันแล้ว
เออ
แล้วพวกเรามาอยู่ทำเหี้ยอะไรเท่านั้นแหละครับถามโจดูปิดปุ๊บปับปุ๊บปับปุ๊บปับ
อ๋อปิดเก็บของกลับ
ลิฟต์เขาก็ปิดแล้วทีนี้
ลิฟต์ก็ปิดแล้วตรง
ลิฟต์ก็ปิด
วิ่งครับจากชั้น5ชั้น6ลงชั้น1
อืม
ถามโจดูชีวิตแบบใครว่าที่พอช่างนั้นแบบมัน ยาวนานนะ
มัน
เก่า
โรงเรียนเขาเก่ามาก
เออมันเออใช่มันมีตำนานเยอะแล้วเรียนนี้เก่าแก่
ตอนปิดเทอมเด็กไปส่งงาน ยามปิดลิฟต์
อ่าต้องเดินเอา
เด็กติดอยู่ในลิฟต์ปิดเทอมใหญ่มีนาเปิดอีกทีก็มิถุนา
อ่า ตายไหม
แห้งอยู่ในนั้นนะถามโจดู
ตายเลยเหรอ ติดอยู่ในลิฟต์อะนะ
ใช่
จริงๆเนี่ยพอช่างนี่แม่งก็ตายมีตายเลยนะ
แล้ววันดีคืนดีลิฟต์ก็วิ่งขึ้นวิ่งลงเองถามมันดูแล้วเขาปิดใช้เคยปิดใช้ไปแล้ว
อ๋อเด็กติดอยู่ในลิฟต์ตายเลยเหรอครับ
เอาไปส่งงานซ่อมไง
อ๋อแล้วยามถึงปิดลิฟต์
ครับแต่ไม่รู้ว่ามี
ทำไม่รู้
ไม่มีคนอยู่ข้างใน
คน
เด็กมาเรียนซ่อมไง
อ๋อ
ก็ปิด ติดอยู่ใน
เฮ้ยน่ากลัวนะ
ใช่
มีหลายเรื่องนะ
แล้วฝั่งที่ห้องน้ำฝั่งไม้ที่ มึงกูเข้าไปเมาเปรี้ยวกันอยู่ในนั้นนะห้องน้ำมันนะ
ห้องน้ำเขาก็ปิดไปแล้ว
อันนี้ ตึกโฟโต้
อ่า
อันนี้โฟโต้อันนี้ไม้อันนี้เป็นห้องน้ำใช่ไหมครับ
อ่า
ไม่มีใครกล้าใช้อาจารย์เขาอย่าไปห้องน้ำนู้นให้กุญแจมันแล้วก็ใช้ไม่มีใครรู้เรื่องนี้อะไรวันหนึ่งเด็กโฟโต้บอก
ว่าไอห้องน้ำนี้
นายไม่รู้เหรอที่นายเข้าไปอยู่เนี่ยเข้าไปเมาอยู่ในห้องน้ำมันนะ
คือ
เมื่อปีก่อนน่ะมีผู้หญิงมาผูกคอตายมันท้องหาพ่อไม่เจอติดของ
อ๋อเด็กผู้หญิงไม่ผูกคอตายแล้วน้ำนั้นคนอื่นถึงไม่ใช้แต่กุญแจครูแม่ให้กุญแจมาใช้
แปว พวกเราไปจุดเทียนอยู่แล้วดูนั่งแล้วอย่างที่อาบน้ำเรื่อยไม้อะไรเสร็จที่ลงที่เรื่อย
เออเออเออ
มีสบู่ห้องอาบน้ำส่วนตัวเลย
อ๋ ที่ไหนได้ยังคนมีคนผูกคอตาย
ใช่พอมันพูดเท่านั้นแหละ
เลิกใช้
มองหน้าเลยนี่เป็นถึงขนาดนี้พวกเราใช่ปะ
ใช่
เอาของเอาอะไรมาไม่เลิกนะโก
อ่า
เอามาถวายเลย
อ๋อเอาไปถวายเพราะรู้ว่าเล่นของ
อย่า ต่างคนต่างอยู่ ต่างคนต่างอยู่เราไม่นั่นกันนะต่างคนต่างที่เขาอาศัยกันอยากได้อะไรให้บอกพวกเรา
อ๋อ ดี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 
มีอะไรให้มาบอกพวกเราเราเลี้ยงไว้เลย ชั้นบนในห้องที่ดาดฟ้าเตะฟุตบอล
อ่า
ว่าเป็นอาณาเขตของโจเขา
อ๋อข้างบนเป็นอาณาเขตของโจข้างบนตึกของช่างไม้อ่ะมีสนามฟุตบอลอยู่ข้างบน
ดาดฟ้า
ดาดฟ้า
อ๋อเป็นแบบสนามแบบฟุตซอลฟุตบอลอยู่ข้างบน
ฟุตซอลฟุตบอลฟุตซอล
ใช่
แล้วเป็นอาณาเขตของโจแบบขึ้นไป
ใช่ ก็พวกเราเด็กไม้อยู่ข้างบนใช่เป็นที่แบบ
สอยเล่นอยู่ข้างบนอยู่ข้างบนตลอดอ๋อ อ่ะแล้วถ้าแผนกอื่นจะขึ้นไปเล่น
ก็เขาขึ้นไปเล่นที่20 บาท
เก็บ20 บาท
เห็นเขาเก็บ
อ๋อนี่แบบเก็บไว้มึงเล่นได้เนี่ย20
เราไม่ได้เป็นมาเฟียเราเก็บเราก็ฉีดสีสเปรย์
อ๋อทำสีพื้นให้ด้วย
สีพื้นสเปรย์กันออกเก็บออกไปซ่อมไอ้นู่นไอ้นี่ให้
อ๋อ
ถ้านัดกันขึ้นมาตีข้างบนเราเป็นกรรมการให้เลย
เก็บตังค์เก็บตังค์ อ๋อถ้านัดกันขึ้นไปตีข้างบนเราเป็นกรรมการได้ด้วย
ถ้าได้แต่ถ้า ดูแล้วขึ้นไปข้างบนจะมีเรื่องเราก็ช่วยเราไม่ให้มีเรื่องเล่นกันเรื่องอะไรแบบเนี้ย
อ๋อ
เราจะแบบนั้น
อ่า
แต่ที่จริงตรงนั้นนะเป็นที่เมาของพวกเราตรงนี้แบบอากาศมันถ่ายเทไงโก
อ่ามันโล่งๆแล้วก็เป็นแบบ
ใช่ใช่มันก็พบกับสวยโอกาสไปนั่งดูดเนื้อนั่งกินยาแก้ไอนั่งอันนู้นอันนี้กันใช่ปะ
อ่า อ่า อ่า
ข้างล่างมันคนมันเยอะพลุกพล่านใช่ปะนั่นแหละมันจะเป็นแบบนั้น ตอนเย็นๆเด็กมันขึ้นไปเตะบอลไงมัน
อ่าอ่า
ความคิดเห็นไม่ตรงกันไงการพนันจึงเกิดขึ้น เล่นบอลกินตังนะ
ใช่เตะบอลกินตัง
แล้วบอล มันบอลผ่า ปัดอะไรนะ
บอลพลาสติกอะ
บอลพลาสติกผ่าแล้วก็เอาผ้าอะไรสกอตเทปพันอ่ะ
อ๋อเป็นบอลพลาสติกกันนะ อ๋อเล่นบอลกินตังค์กันที่โน่น
กินตังมาเล่นกินตังกันพวกนั้นมันความคิดเห็นไม่ค่อยตรงกันนะ
อืม
นั่นแหละมัน ถามว่าโรงเรียนมันใหญ่ไหมมันไม่ได้ใหญ่หรอกแต่มันมีหลืบมีอะไรนะโจนะ
ใช่
ห้องหนึ่งตอนนี้เรียนกี่คนครับ20-30 คนไหม
ไม้บ่าย20ไม้ไผ่บ่าย20
อ๋อ40
40
สองแผนกอยู่ใกล้ๆกัน
40เรียนไปก็จะเหลือสัก20
และแต่นี้แต่ไม่จบ
ใช่ไหม ไม่จบไม่จบ
และโจ
โจไม่จบ
ไม่จบ
ออกพร้อมๆกันเลยไหมครับ
โจก่อน
ผมออกก่อน
คือออกเพราะว่าไม่มาหรือมีเหตุ
ไม่ได้มาเรียนเลย
ไปตามทาง
ไปตามทาง อ๋อ
ไปตามทางไปวิจัยแล้วนะ
ไปวิจัย
ไปวิจัยอยู่
อ๋อโจออกก่อนแล้วนี่ก็ตามไป
โอ้นานเป็นปีผมนาน
บู และแต่โจออกก็ไม่ได้กลับไปเรียนแบบนิดนี่ก็ไปศิลปะพระนครใหม่แต่โจไปไหม
ได้ออก
ไม่ไปเลย
อ๋อคือออกคือจบแล้วเลยไม่เอาดีกว่า
ครับ
คืออยู่แล้วเดี๋ยวมีนู่นมีนี่ต่ออีกฮะ
ครับผม
ผมก็ไม่เจอ ผมไม่เจอกับโจตั้งแต่ มันออกจากพอช่าง
อื
แล้วผมไปเจอตอนไปเตะบอลงานอะไรก็ไม่รู้ ของมาที่กรุงเทพนะ
อ๋อ
ที่ ไอ้สนามตรงกาญจนา
อ่า
แล้ว
ปาร์คอารีนา
แล้วก็ทีนี้โจเขามีเพื่อนเขา
อ่า
เรียนปวสมารุ่น28ด้วยกันชื่อเอกบ๊อบแต่เอกบ๊อบนะเป็นรุ่นน้องผมที่ประชาชื่น
อ่า
ไอ้เอกบ๊อบมันมาเที่ยวมาหาผมที่บ้านบ่อย
อืม อ่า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 
ที่หัวหินในสมัยก่อน
อ่า
มันก็คุยกันแล้วทีเนี้ย เอกบ๊อบมันถามว่าพี่มีเพื่อนชื่อโจเปล่าเรียนปวสบอกมีดิ ไอ้เหี้ยยังไม่ตายอีกเหรอกูนึกว่ามันตายไปแล้วไอ้เหี้ยกูกลัวไอ้เหี้ยหลอนเจอมันแต่ละเรื่องหลอน
หลอน
มันบอกว่ามันอยากเจอพี่อยู่นั่นอยู่นั่นนะบอกเอ้าบอกเอ้าโอ้เหี้ยยังไม่ตายอีกเลยถามดูเจอกูแน่ มันทำผมน่ากลัวมากอะ
เออเออ
แล้วผมเป็นอะไรที่ผมกลัวผีมากวัยรุ่นถามดูผมอยากเตือนเลยที่เอาวัดสะเกตนะเราก็รู้ว่า
อ๋อใช่ใช่ใช่
มึงก็รู้ว่าวัดสะเกตอะไอ้เหี้ย
ไอ้ แล้วตอนนั้นตอนโจกับนิดเรียนอยู่ชื่นพกเรียนอยู่พอช่างพกของไปเรียนไหม
อยู่ในล็อกเกอร์มี
ไม่พก แต่ไว้ในล็อกเกอร์แต่ไม่พก
แต่ในโรงเรียนมีของอยู่แล้วอ๋อแต่ว่าช่วงนั้นคือถ้าเข้าพอช่างก็คิดว่าเฮ้ยหลุดจากปวชแล้วกู
ครับ
ที่ผมมี
ไม่เอาแล้ว
ได้
ที่ผมมี
เดินโล่งกว่าเรียนปว
คิดว่าเดินโลกแล้วแบบไม่เอาแล้วไม่อะไรแล้วใช่ไหม
เดินโล่ง
แต่ในกระเป๋าผมมันมี
อ๋อแต่นี่ก็ยังพกของไปอยู่เนี่ย
กระเป๋าเป้ผมมีคิงคอบบ้า
อ๋อ
นี่เขาพกตลอด
อ๋อพกตลอดว่าแบบเคยเรียนชื่นมาแบบเจอโจทย์เก่า
คือเรา ต้องลดความใหญ่ลงมาให้เหลือความเล็กเพราะ
อ๋อเหลือเป็นกินคอบบ้า
เราไม่ได้ทำร้ายใครแต่เราไว้ป้องกันตัวอะไรที่มันกวนตัวเพราะว่าหน้าตาเรามันก่อสุ่มเสี่ยงในการ
อ๋อ และเพาะช่างกับอุเทนเล่นกันไหมไม่เล่นเนี่ยเจอช็อปเราเจอด้วยกันก็ไม่เล่นกันอยู่แล้ว
ไม่
ไม่
นะ
มีคนเดียว
เลยครับ
มีอยู่คนเดียวนั่นเหตุการณ์เดียว
มีคนเหตุการณ์เดียวที่ผมไปดูกินเดย์
แต่ปกติไม่มีเลยฮะก่อนหน้านี้เพาะช่างกับอุเทนก็ไม่เล่นกันอยู่แล้ว
ไม่นะครับ
มีที่ไปดูกินเดย์ถามนี้ที่ผมไปดูกินเดย์ที่แม่งกวนตีนอ่ะ
อ๋อใส่เพาะช่างใส่ชุดเพาะช่างไปดูคอนเสิร์ตกรีนเดย์
ใช่คือผม
ที่พบเหรอ
ที่ไอ้ มาบุญคลอง MBK
อ๋อ อ่าอ่า
คือผมไปซื้อตั๋ว กินเดย์ไปกันหลายคนมีไอ้พวกไอ้มงไอ้แม็กที่ชื่นด้วยตอนนั้นเพราะมันก็จบมาแล้วแต่ไปในชุดเพาะช่างกันหลายคน
อ่า อ่า
บางคนก็มีบัตรบางคนก็ไม่มีบัตรมันจะมาขายบัตรดูเดย์กัน
อ๋อ
แล้วผมไม่รู้ผมจะซื้อบัตรกินเดย์เข้าใจป่ะ
อ่าอ่าอ่า
ไม่รู้อะไรแหละไปไปมามาในนั้นแล้ว ปา ขวดมาโดน
ปาขวดใส่เพาะช่าง
ใช่มาโดนเพื่อนผม
อ่าอ่า
ไอ้ลุงและไอ้ลุงนะผมไม่ได้นั่นไอ้ขวดโดนเขาก็โมโหเขาก็หยิบเก้าอี้เลยทีนั้นก็โยนไปทีนั้นก็เละเลยพังกันหมด
อ่า งานแตกงานแตก
งานแตกเลยแตกเลยแล้วก็ คือถามว่า เล่นกันเป็นจริงไหมไม่ได้เล่นเป็นจริงเป็นจังแค่
งานนั้นในงานคอนเสิร์ตนั้นอ่า
เขากลาง เขากลางเราอดทน แรงเสียดสีไม่ไหวเราก็ดุเหมือนกันเข้าใจปะ
อ๋อแล้ววันนั้นคือเพาะช่างใส่ชุดเพาะช่างไปกัน ดูชุดนอกของเพาะช่างเลย
ก็ช่างด้วยชุดนอกด้วยก็ยับกันไปข้างก็ยับอ่ะก็เขายับอ่ะ
อ่า อ่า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 เขายับ
เขายับอ่ะผมก็วิ่งไปขึ้นเรือสะพานหัวช้าง
อืม
ก็ ยับอ่ะแต่ผมก็ถามว่าผมพอใจไหมผมก็ไม่ค่อยพอใจแต่พอผมกลับไปถึงแฟลต ผมก็มีเพื่อนที่เรียนอุเทนที่จบจากชื่นมาด้วยกันในการผมก็จะสารภาพบาปกับเพื่อนทันทีเลยว่าทำแบบนี้แบบนี้มา
อ่า อ่า
นึกออกไหม
อ่าฮะ
พอผมไปที่พ่อช่างผมก็จะมีเพื่อน ชื่อไอ้เบิ้ลที่เรียนรุ่นเดียวกันแล้วก็พออีกปีผมก็ไล่มันไปมันก็ไปเรียนอุเทนแล้วมันก็จะมาที่พ่อช่างบ่อยผมก็จะบอกมัน
อ่า แต่โดยปกติเพาะช่างก็ไม่ไปโจทย์กับทั้งปทุมวันทั้งอุเทนทั้งใครไม่มีเลยนะ
ไม่มีโจทย์
ไม่มี
เพราะมันถือว่าเป็นแบบโตขึ้นมาแล้วแค่ มีอย่างเดียวคือชุดเหมือนอาจจะโดนได้
ใช่ครับ
ใช่
แต่ไอเรื่องแบบเจอต้องใส่ไม่มีนะเพราะมันเหมือนให้มันโตขึ้นมาแล้วอะนะแล้วเพาะช่างนี่ดูแบบเป็นในนี่
ไม่มีไม่มีไม่มี ไม่มี ที่แบบเจอแล้วเจอแล้วจะต้องใส่อะ
ไม่มีแล้วไม่มันไม่เกิดอาการเหมือนปวชเลยอะ
ไม่มี ไม่มีไม่มีไม่มียกเว้นกับอิน
ใช่
แต่อินนี่เจอเพาะช่างตอนนั้นก็ใส่เลยกันแค่ลงไหม
ถ้าเป็นพวกผมเนี่ย พวกผมจะมองนะมึงสัวกูก็สัว
เพราะ82กอที่ผ่านหน้าโรงเรียนเลยนะ
ครับ
แต่ตอนเขาผ่านก็นี้ก็ไปเรียนพอดีนะผมว่าสามโมงฝ่าก็น่าจะเจอภาคเช้าเขานะ
ไอ้ เออแต่ถ้าเกิดว่าเขาสัวเราก็สัวแต่ถ้าเป็นเด็กแผนกอื่นที่พ่อช่างอะถ้าอินมองแล้วเขาจะ
อ่า ก็จะไปแบบเพราะว่าส่วนใหญ่เพาะช่างนี่แผนกอื่นก็เป็นเด็กเรียนเยอะนะผมว่านะ
หลบ เออคือไม่จำเป็นจะต้องไปแลกกับพวกเขาเขามาเรียนแล้วคือไม่สมควรนะแต่เหมือนพวกผมอะคืออดทนไม่ได้
อ๋อ อ่าอ่าอ่า
เออแบบ อดทนไม่ได้เดี๋ยวจะโดนทำก่อนเลยไปนั้นนะพวกผมก็ต้อง
แต่นี่ก็เคยเล่าว่าเพาะช่างไอ้อินก็เคยมีผ่านหน้าเรียนลงมาเอาเปล่าเอาเปล่าเลยนะตะโกนถามเลยอะ
ไปเนี่ย ตามมันดูดินั่งอะไรอยู่นะดออิ่งอยู่ใช่ว่าสเก็ตอยู่ที่ปากคลอง
มี
เขากำลังขึ้นสะพานเลยนะโจนะ82
อ่า ออกวนมาเต็มรถห้อยมาอยู่ข้างๆเลย
เอาเปล่าเปล่าเนี่ยลากมีดแต่ยาลงมาเอาเปล่าเอาเปล่าเอาเปล่า
แล้วพวกนี้ก็คือไปเรียนนอกสถานที่ครูให้ไปดออิ่ง
ใช่ ใช่
ใช่ครับไปวัด
แล้วใส่ชุดช็อปเพาะช่างอย่างนี้เลย
ใช่ครับ แล้วโรงเรียนเดินมาตรง
กินยาไก่
เออ
สะพานพุทธิเจ
นั่งกินยาไก่นั่งดูพลัมนั่งอะไรก็เต็มที่เลยนั่งดูนั่งวาดเต็มที่คือพวกผมก็
กำลังวาดวาดอยู่ได้ว่าเอาเปล่าเอาเปล่าเลย
ไอ้หนิง
ไม่จบ
ไอ้โจไอ้หนิง ไอ้หนิงเอา
อ๋อดีว่าเอา
ไอ้หนิงเอาไอ้หนิงเดินไปเคลียร์ไอ้หนิงก็เขาก็82คอเขาไงไอ้หนิงก็เดินไปดิ
อ๋อ โอเคโอเคโอเค
ไอ้หนิงก็เดินไปดิ
และทางนู้นโอเคไหมหยุดไหม
ยืดแต่เขาก็มันเขารู้ว่าเขาก็พูดประจำแหละไอ้หนิงไอ้เหี้ยแม่งเพื่อนที่ห้องมึงเนี่ยเต็งตัวชั่วงั้นนะ
อ่า เออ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 
จนไอ้หนิงมันก็พาผม ไปที่บ้านเขาบ้านเขาแบบค่อนข้างมีฐานะหน่อยสมัยก่อนมีบ้านมีอะไรอยู่เป็นบ้านไม้บ้านอะไรในรั้วใหญ่
อ่า อ่า อ่า
ผมก็ไปเขามีลูกมีเมียแล้วตอนนั้นนะเมียเขาเป็น
อ๋อหนิงก็มีลูกมีเมียแล้วตอนเรียนเพาะช่าง
ใช่ ใช่เมียเขาเป็นพยาบาลที่ศิริราช
เอ้า
ตอนนั้นนะผมก็ไปนอนบ้านเขาเขาก็พาไปซื้อยาแก้ไอพาไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือพวกเด็กอินที่อยู่ตามในกูอะไรเนี้ยจะรู้จักหมดทุกคนแล้ว
อ่า อ่า
แล้วก็ไปรู้จักคนหนึ่งที่เรื่องตอนครอบครัว
อื มนี่เจอกันที่งานครอบครูครอบจักรวาลหน้านะ
ใช่ก็เลย นั่นเคลียร์กันหนักหน่อย
อ๋อ
เคลียร์จนเขาหลับคาที่เลย
อ๋อไปเคลียร์จนหลับคาตี้ไปเลยคนเลย
หลับคาที่ไปเลยคือเมาหลับคาที่ไปเลย
อ๋อ
แล้วตัวใหญ่ก็ต้องแบกกันไงหนีด้วย ตัวใหญ่อะนะมึงรู้ว่าโดนยาแก้ไป6 ขวด
เหรอ
โดนเนื้อไป4,000 ลำ
โอ้ย
นะทำตัวไม่ถูกเลยแบกกันเลยอะ
เออ
แต่ตอนหลังก็เคลียร์จบเราเป็นเพื่อนกันครับ
อ่า
ไอ้คนนั้นเขาก็ไปเรียนปวส ไอ้ยะรอบค่ำก่อสร้าง
อ่า อ๋อเป็นยาเราข้ามก่อสร้างอ่า
ใช่แล้วเขาก็ชอบบ่นว่าเนี่ยโดนชื่อนี้ผมฝั่งนู้นนะล่อประจำเลยอะไรแบบนั้นนะผมก็บอกว่า <coughs> มันชื่ออะไรบอกหน่อย
อ่า
ไปวันหลังก็บอกว่า สนิทกับผม
อ่า
เดี๋ยวจะโดนหนักกว่าเดิม
เดี๋ยวจะโดนหนักกว่าเดิม
นั่นแหละมันก็มันคือมัน เอาจริงๆนะในวงตรงนั้นนะมันจะเป็นเรื่องแค่เด็กเหลิม เด็กชื่นเด็กปวสเด็กสพนอยู่ในนั้นนะ
อ่าที่อยู่กันเก่าๆแล้วเข้ามาอะไรเงี้ยนะคือโจทย์เก่าที่พันมา
อยู่ในนั้นในภาคนะอยู่ในนั้นนะ แล้วพอมารวมอยู่ด้วยกันเวลาเจอตรงนี้ ยายอินมึงห้ามเพราะมึงจะปีน
เอ๊ะนี่กระโจเข้าเพาะช่างก็ต้องสอบใช่ไหม
สอบครับสอบ
สอบดีครับ
มันเป็นโรงเรียนแบบรัฐบาลต้องสอบอะนะ
ใช่ใช่ต้องสอบครับ
สอบ
อ่า
ผมสอบนี่สอบได้ที่3ถามมันดู
นี่ได้ที่ใส่
ผมสัมภาษณ์ซะไอ้สันขวาน ทำไมแล้วผมก็ไม่ตัด
เออ
ผมไว้ผมเด็ดล็อกเลยไอ้โมงไว้ผมยาวตรงนี้เลย
อ๋อนี่ตอนไปเพาะช่างก็ผมยาวมาเลยมัดหลังมาเลย ส่วนโจก็ติดบ่ามาอยู่แล้วตั้งแต่กวส
ไอ้โมงแบบนี้ยาวแบบนี้เลยโมงยาวอย่างนี้เลยไอ้โมงที่เรียนเหลิมอะ
เออ
ยาวอย่างนี้เลยเขานั่งซุ่มผมไม่ออกตัวเหมือนเขาแบบเป็นผู้ใหญ่ไม่ได้จำแบบเรารู้
อ๋อนักสู้บอก
เรารู้ว่ามึงต้องจบเหลิมมาแน่มึงไม่พูดกับใครเลยเหี้ยมึงทำหน้าตามึงเป็นอะไรของมึงเนี่ย
เออ
วันแรกที่ครูให้แนะนำร้องเลยนะ
ครูบอกให้ใครมาจากใครใครมาจากโรงเรียนไหนอะไรเงี้ยเหรอ
แนะนำผมยังไม่ถึงผมเลยไปได้8 คนครูเลิกเลยเดินออกเลย
ครูว่าแบบพอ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 เงี้ยเหรอ
อ๋อใช่ผมยังไม่ได้พูดเลยผมบอกครูครับผมยังไม่พูดเลย มาตั้งแต่เหลิมชื่น อินกวส
เออเออ
เป็นป่าไปอีกทีก็ชื่นอีกแล้ว
เออ
ไปอีกไอออดก็เหลิมอีกแล้ว เลยกลับมาที่ผมเรื่องที่ชื่นผมยังไม่ทันได้พูดเลยครูเดินไปเลยถามดู
เพราะในห้องนี่มีชื่อไปสามคน
โอ้ชื่นรอบเช้ากี่คนตอนนั้น
เออเยอะเยอะกันนะ
5รอบบ่าย3 8